ผู้ หนทิสาโตจามาทิจาสมุมธรรมานังสังการทิทากาธาติ อาหันสามเม วันสิงสู่ภูมิขันติยามส่วนดังพรางกาศาสลาสีทางสองพระองค์ทางลงน้ำอันวิเศษ คือ พระเวสสันตารมหาราศีและราชามาเจ สิงวาลังกัญญามสมุมธรรมานัง พระ มีจิตอภิรมสมสุญยินดีเอี่ยมซึ่งยอดทานบารมีดวงประเสริฐคือเห็นว่าให้โลกเกิดกับตนเป็นทานเจ้ากองสถิตอยู่สำราญอยู่ในสถานอันวิเศษ อาหันอินทานทิมลาดหากให้วิสุกรรมเทวาบุตรลงมานิรเวศไว้แก่ราศีไทยทางสองก็มีแล้ว ชูมช่างโกปีเมื่อนั้นส่วนดังคลามเท่าทาลามข้างเอตาวามพาเอาแล้วยังแก่นแก้วสองสิ่งคือว่าข่าวทะเล งามองอาจน้องลอยนาดกันหามปันจิมันทินตาวาม ก็ใจเจ้าเข้าไปสู่ หนทางไก่เอายิงสองแก้วกิ่งโสภา ยังว่าฟังบทบันขึ้นในกันมหาราชขันสิว่าแจ้งแต้มเปลี่ยนแลเจ้าต่อไป ก้าวถึงสองแก่นไทยชาลีราชและกันหาเวทนาทนทุกข์ขันยังตามตะพำเท่า บูปะเล้าลงคอยตะวันถอยผักเลี้ยมเท่าพามเตรียมผักยังนอนข้างอูแขน ผูกเอาแขนอ่อนหน่อยไว้ใส่ติงสาขาสูยพากันลักลอดนี่ในคืนนี้ผีสิกินเสือเสียยำยาสมอยอ่อยอิงให้สูมิดยิ่งเตียงเศร้าให้เงียบเสียง จังว่ากำไฟเบื้องนั้นสองอ่อนสอนโอกน้ำตาตกไหลน้อง โอ้ยสันลาดวงกว่างานนะราศีการคุ้มเขาคุณเขา กะมัวมืดมองไม่รอบด้านสถานน้องนั้นแห้งหุนปานใดเด้อจังสิพ้นเขตด้านเงียมาผ่านทรมานเหลือเกินพึ่งเสียนเจอพร้อม กำเฮาโนกันนาลาอานิจจานิภาคินขินเสียงมาจอกห้องสองลากะสันสาย เมื่อร้องอายเขาพำผูกติดกันมันเอาเท่าวัน มาจ้องโยงเขียนไม่เงืดกระใจตะพำเท่าบ่สงสารลูกพระบาทใจสิขาดอยู่ม้อยม้อยสองน้อยอังกะใจ กล่าวถึงเทพพระทอนไทยที่ทักฟ้าเกิดสงสารเห็นกุมารทั้งสองบ่อาจมองกระไรดิ่งความเป็นเกียงกระนำฟองปกป้องบ่ได้ข้างไทยตั้งๆรอบด้านสิพันพองกะบ่มี เทพทั้งสองพันนี้ได้แปลงเปลี่ยนกายามเป็นสันตาที่ไพพมสีนวงนองทำสภากันห้องหากุมารอยู่บอนวันมนปารอนบูคุมไม่มาไกลเราเกลื่อนถึงทางเราแก่มัดให้อุ้มอ้อยเอาใจ ว่ามาดื้อควันยื กวนเอ้ยลูกอยากเที่ยวรับเก่งงานนะว่ามาเด้อกวนเอ้ยลูกอยากกวางเก่งงานให้มาพันมาตองบุยเจีเอ้ยลูกของ เมียง โอ้โห มึงโอ้ยเสียฟ้าตองตองล่างกันนังกัน เมียนี่โศกันวิ่งแล่นนำมาอานิจจาชีวิตโลกละกำแต่ยังน้อยแม่นี่ใจแข็งหอยแล่นน้ำห้อยจนค่อยบายบุญแม่ไรจังได้พอเห็นหน้าอยู่ป่าเขา เทพธิดาพองเว้าทางนัวเสียงสองพระองค์ข้าวาลีมาส่งศาสตร์องค์สองแก้วเบิดค่อยแต่สองสีก็ค่อยตื่นเทพพระเจ้าย่อเข่าเทพทวาย นะพอเสวยเรียบแล้วกะเข้าสู่พระเผาตาสองอารักกองนิทานนนิ่งนอนบ่เตียงสองลาส่วนเวลาเป็นมือไม้ที่พระทอนไทยสิจำได้ข้างนี้ นี่ละมิตรไปคือเก่าเขาวันพันธนังมาผูกมือคือเขาไงสู่เขาผู้เขานั่นดีสอนสิบห้ามือแต่น้ำฟองสังขารอมอัศจรรย์ใจเดบุญบุพเพรุนจิตถึงเข้าทุกขเวทโอบุญกโยสงสารอง นี่ละพวกพี่น้องพ่อและแม่สาธุชนคนที่เคยทำบุญและก็คุณเอาไว้แม่นมีใครเอ่ยมาอมกระบุญคมกุมจิตคือดังลูกพระเวทานสองลาได้พันมาบัดนี้บ่ได้สร้างสิเดินเรื่องนอกเรื่องก่อนก้าวถึงก่อนชวนจุกสิจ้องจุงสองน้อยเดินคอยลอยเลี้ยววันบุรอนสอนป่าได้สิบห้าขวบเมื่อใจจวงน้อยดวนเดือนหัวใจควันน้ำนองมิตรตาผู้ชิวโป้งก็เลยลงขวางทางทางเขาเกาหลัง มันกระถึงตังโอมโนสุสุดเสียงเบียดใส่เมืองผู้เจ้าพญาเงาเขตตุรอนนะมันกระสันจนเข้าประเทศไทยแก้วกูผวงมูเสรีเจ้าเขียนแล้วกะรับเอาเขากับพากันได้กุมมารทั้งคู่เมื่ออดทองหงกวางกาพูนแต่นั้นจอมกษัตริย์ไทยสนใจก็เลยไทยเอาพานคำมอบให้แล้วไว้พร้อมพำพระองค์ เอาพานคำมอบให้มาไว้พร้อมพระองค์อันว่าพระบาทเจ้าได้หาเลิกยามดีถึงวังเปลี่ยนมงคลเลิกดีนะพร้อมแล้วจึงทอนจมเจ้าเลยจึงขึ้นจมเจ้าสองทั้งสองดอกน้อยอ่อนมาพร้อมๆสิเชิญเข้าสู่ขวัญสุขแจ้งแล้วแก้วแก่นผ้าคำสิได้ทำมงคลสูตรขวานทั่วเนื้อ นะ ว่า สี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 เมื่อนี้เป็นเมื่อสันวันดีวันดีทิ้งอวามุตันโช ตกอันนี้และแม่นตกละมันจานละขันอันนี้แม่นขันไม่แก้วควรนะตุกแทงแล้วเล็บจอมาพรำดาวดาตุกแทงสินผ้าแบงไม่มา มีทางน้ำมันคันดอกไม้แก้วฝนนั้นตกแต่งแล้วปัจจุบันสภาสนามีทุกสิ่งสั่งมามีว่าควายพระสุดนี้มีสินได้ไปอันนี้ได้มันจะเคยเห็นข้าทินลาดเราละประทานยังมามาสู่เขียนมาสู่ขวัญละสถาหน่อยนาเขียนลันดาด้วยเงินทองทางเขาควางโลไลลาขันมองอดมองอยากนานามิปูปลาปิงเขียทุกทวนเทียรันสังทางพาสุขละพนาคณะเขนะเขระปุระโตแข็งแล้วเล็บยอมาอาม ว่าหันสิทางอลังกาขอให้สองสันเนหาแก้มแก้วให้เจ้าอยู่เคียงมาละเยอะยิ่งสุขีก็สมพระปินายาสมิไฟต้องคอยสองลานลาอายกาทั้งคู่ ทั้งคู่ให้เจ้าอยู่เคียงลาค่าจนว่าเท่าพันว่าตา กะยายเธอเท่านะกะยายคอยเขา แสนพันปีกะยามีคอยเท่า บ่พิษเท่าบ่พิษเจ้าจงให้ผ่านเสียเพลง น้อง เมียข้างไอ้กีเก้าสอนร้อนกันอยู่นั่งข้าเจ้าอ่องวันผู้ที่มามพร้อมว่าบ่ละบวนแล้วไม่ขังเขียนขาดขอให้สองอ่อนน้อยดอกเงินมันเหมือนสีเมื่อนั้นสมสีเจ้าพุทธเดตนยาอุ้มมลันอ่อนน้อยกะย่อขึ้นเหียขวัญ ว่ามาเออขวัญเออ ขวัญ น้อง นะ ว่ามาเยอะขวัญหน่อยกันนาชาลีเจ้ายากุยขวัญเจ้าได้ไปอยู่ข้างดอมเท่าเขตพามขวัญเจ้าขวัญเจ้าอย่าได้ไปอยู่ลงโอ้ยหลงคอยแก้มบางชานีหรือขวัญเจ้าอย่าจะไปอยู่ส้นต้นไม้เนืองน้ำเท่ากะน้องเงินเชิญเจ้ามาเสวยเข้าตาลีอันหล่อมอนเมียทางป่าปินปิงประสองจำเจ้าบองเชิญมาสุขเสวยสร้างเมืองหลวงดอกสุมไผ่เชิญมาชมดวงนอกไม่นันบานบางกินหอม เชิญนกขวัญสองลานลาขวัญตายเจ้าดวนมา ขวัญจะไปอยู่ดวงเขาสิเอื้นนกกนดอกขวัญจะไปอยู่โคกเขาสิเอื้นนกกาเว้าเชิญจะมาเสวยเข้าพระคำล้อมปลูกมาอยู่ป่าสัตว์วังพันห้องบึงเสาหอม ว่ามาเออขวัญเอ้ยกันเอาเอ้ยชาลี ย แม่นี่ นะในตอนนั้นจังมาบ่ละบวนทวนข้าควังกะละลือกะเลยเลี้ยงผู้เฒ่าตาพำเป่าเป็ดทีมันกะดีใจล้นคนลงพุ่งพุ่งอังดังสิไข่บาดคอความเว้าเกาหลังอยู่เมื่อย นะ ว่ามันก่อนเลี้ยวหลังเห็นทุกภาคงวกหน้าเห็นทุกภายมันเห็นของกินหลายมันก็หัวอยู่นี่อยู่ ยามว่าหำอยากนำลายเหือยเข้าผีเปื่อยสาจวบเข้างีบลวบหัวกินผักตามนี้เต็มปาง จีนปามาเกลือลายทำกากิจขาโมใส่นี่ไล เก็บขาไก่ใส่ลานจับขาไก่ใส่ลานขาหมูมันพามเท่าแห้งเขียวปากมันเดียวคุงหูขี้โมกน้อยลืมเสร็จขี้ตาคอเจ็ดเตาเหม็นขี้แห่ผ่านน้ำเน่าผีตายมันกระบายบักว่ามากินเบิดสามขันกินมาขันเบิดสามพอม มาข้ามพร้อมเบิดสามคือ บ่ทอแต่นั้นมันก็กินมาข้าวเบิดจิตแสงกินแกงเบิดจิตหมอหมอละสามหูมันกระถูเครื่องข้าวมาใส่หมดมันจึงย่อเครื่องหวานมาสุดก็ทวนแล้วแลกินกินน้ำแล้วแลมวนปากหายใจมือขวาซักขันหมากมาเขียวมือใส่เหนียวขันเมียกมาอมมือสั้นเหนียว มือใส่เหนียวขันยังมาอมมันจึงลีเลียขึ้นเหนือมันทมเท้าสายต่อแต่นั้นเท่ากะยายทองไปมาบ่ได้อันทองเท่าไข่คุ้งข้า เท้าเฮหุนหุ่นหวยอยู่กลางป่าซานเท้าใจเท่าจางขาดจริงอยู่ลีเลีย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมือซ้ายเสร็จน้ำตามือขวาลูบข้างน้อย มือซ้ายเสร็จน้ำตามือขวาลูบท้องน้อยห้องให้ว่าโอ้ย โอ้ เหมือนดังเป็นพยาน ผู้ให้ตามเหิงตามนานก่อนแล้วนะ แสดงมาถึงยอพ่อเป็นยาตำราเก่าเล่าให้พวกผู้เฒ่าคุณเข้าได้รับฟัง เฒ่าพามกินหมอยังจนว่าอ้างลายเรื่องรอกเมียเอ้ยเลยนี่เสียชีวิตหมอดมาตายนี่อันนะเลี้ยนในฟังเพียงย่อที่ขอสาวเล่าเรื่องพระจอมเมืองยิ่งเงาที่เชิญเจ้าเต้าคืนในตอนนั้นคนก็แตกเว่นเว่นต้องสอรพอใจอยากไปชวนผู้ว่าในเต้านครเมืองบ้านจึงจัดการว่านอื่นเตือนพ้นหล่นอังทั้งหมูรถและมาผ่านพ้นสร้างนอกทั้งเกียมนะแล้วทั้งหมูรถแม่มาทั้งหมูรถและมาพ้นสร้างนกตั้งเตรียมตัวแข็งตั้งขบวนแห่แปรพักจ่าตัวล้นงามคักสีขบวนเลียงลายช้ายิงล้นมาโหรีพินภาคละนาตีนองเน่งนองเน่งเพียงลองกำกอง มุงมุงคองแต้มแต่แต่สังสาที่นังเสียงเสสดกระเสความกังลำมานาดังกองกองโคนเปิดปึงป่าทนสดหมูเสื่องกระลำฟอนซึมสอน นะถ้าจากหัวผู้ฟ้อนขับกองลุนจีปัทาขี้ตำลังลังไหลลีไลขบวนภายในนาถัดมาเมียนมาย่างหยาบหยาบยังเพียงความพำสลวยขบวนรถแล่นรวยไล่หลากสลับสีสวยเสมอเหมือนเลิศมีไล่เรื่องล้วนขบวนคนเดินเท้าสะบาดพงวลายาหยาบหยาบหน่อยสะเทือนผืนแผ่นพยุง นะเพียเพียเพียงพร้อมทำนะวิธีสิบสองอโกเพนิไหลหลากระดมดอกกระเทือนนะงามจังเงินดาวล้อมจอมราคาที่ราเด่นสูงลาเขตคารานลานลากะนังเทียมทั้งเทศไตจอมลาดมเหสีพุทธเสด็จงามงามนังสอนลงลาดนับแต่ล้นเล่มใหญ่ประมาณเดือนก็เทศมาราชเก่าชีกระจกทวงยอดกระทามนะอาวาสานมนเจ้าฟ้าบัญชาไว้กองคนเอวังวนนิธิตั้งตั้งแต่พ่อเพียงนี้หาถามีหกสิบเก้าหาสามีหกสิบเก้าจบสำเนาไว้นี่ก่อนนะขออภักพรเพียงความนี้ชากติอยู่บ่อนน้ำที่จะว่า นะ เจ้าต่อไป รอกน้ำนะสาธาเอิม น้อง